กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ไม่สะดวกมารับบริการในเวลาราชการค่ะ ตอนนี้โรงพยาบาลปัตตานีของเรานะคะ ก็ได้เปิดให้บริการคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกแล้วก็การเข้าถึงการบริการให้กับประชาชนนะคะ และในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์อับดุลรอยะฮะอีสแลแมค่ะ รองผู้อำนวยการภารกิจด้านพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพ มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอแบ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้คุณหมอนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการคืออะไร แล้วก็เราเปิดให้บริการแผนกอะไรบ้างค่ะคุณหมอ
ครับ ก็คลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะครับ ก็คืออ่าพูดง่ายๆคือคลินิก
ค่ะ
เอส เอ็ม ซี นะครับ ก็เป็นบริการ เพิ่มเติมนะฮะของโรงพยาบาลที่จะจัดขึ้นสำหรับผู้ ที่ไม่สะดวกที่จะมารับบริการในช่วง ในเวลาราชการนะครับ
ค่ะ
โดยเราจะเปิด ให้บริการในช่วงเย็นหลังเวลาราชการนะครับ ในช่วงประมาณ
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ผู้ป่วยก็ได้รับการดูแลได้รับการบริการจากแพทย์เฉพาะทาง เช่นเดียวกับ การให้บริการในเวลาปกตินะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะมีความยืดหยุ่นและก็ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า และเวลาของการรอคอย การตรวจเนี่ยมันก็จะสั้นขึ้นครับ
ค่ะ
โดยปกตินะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้บริการอยู่สามแผนกนะครับ ก็คือแผนกอายุรกรรมนะครับ
ค่ะ
แผนกอายุรกรรมเนี่ยก็จะมีการตรวจโรคอายุรกรรมทั่วไปนะครับ โรคเบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของโรคหัวใจนะครับ มีการตรวจเอ็กโคหัวใจนะครับ
ค่ะ
หรือ การตรวจการวิ่งสายพานด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกศัลยกรรมนะครับ แผนกศัลยกรรมก็จะตรวจโรคทางศัลยกรรมนะครับ เช่น ปวดท้องนะครับ
อืม
โรค เกี่ยวกับมะเร็งในช่องท้องนะครับ
ค่ะ
โรคเกี่ยวกับ การเป็นเช่นไส้เลื่อนนะครับ ที่ต้องการจะผ่าตัดนะครับหรือ
อืม ค่ะ
โรคเกี่ยวกับเต้านมนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ที่ต้องการจะตรวจเต้านมนะครับ ว่าเต้านมตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า แล้วก็ให้บริการนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่สามก็คือแผนกทันตกรรมนะครับ ซึ่งแผนกทันตกรรมก็จะให้บริการในเรื่องของการทำหัตถการทางทันตกรรมนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ ก็สามแผนกนะคะ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลปัตตานีได้เปิดให้บริการนะคะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกนะคะคุณหมอให้กับคนที่
ครับ
ในเวลามาไม่ทันจะมารับบริการแต่ว่าไม่ทันก็สามารถเลือกมารับบริการนอกเวลาราชการได้นะคะเหมือนที่คุณหมอบอกเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้รับการบริการจากคุณหมอเฉพาะทางเหมือนในเวลาราชการเลยค่ะ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณหมอคะ การที่เราจะมาใช้บริการคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะคะ มีค่าบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
ค่าบริการนะครับเราคิดนะค่าบริการสามร้อยบาทนะครับซึ่งส่วนนี้เราเบิกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนอื่นนะครับในช่วงเช่นค่ายาค่าแลบหรือค่าเอ็กซเรย์นะครับหรือค่าตรวจเพิ่มเติมจะคิดตามสิทธิการรักษาของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในส่วนของทันตกรรมล่ะคะ ค่าบริการเป็นยังไงคะ
ทันตกรรมเนี่ยก็จะคิดค่าบริการเป็นลักษณะของตาม หัตถการนะครับแต่ละหัตถการก็จะมีค่าใช้จ่ายในการในการรักษาไม่เท่ากันครับยังไงก็ต้องติดต่อทางทันตกรรมอีกทีเพื่อประเมินราคาครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็หากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ มาใช้บริการคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นค่าบริการ สามร้อย บาท ตรงนี้ที่เบิกไม่ได้ อย่างที่คุณหมอแบร์ได้บอกไปนะคะ ส่วนค่ารักษาอื่นๆ เราก็ใช้จ่ายตามสิทธิ์
ครับ
นะคะ คลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการของโรงพยาบาลเนี่ย เปิดให้บริการนานหรือยังคะคุณหมอคะ
ครับก็จริงๆเนี่ยเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการ
ค่ะ
เปิดให้บริการเฉพาะทางนอกเวลาราชการเพื่อรองรับผู้รับบริการนะครับที่มากนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงการบริการของโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ของโรงพยาบาลโรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยก็เปิดให้บริการเนี่ยครั้งแรกนะครับคลินิก เอส เอ็ม ซี นะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงประมาณมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ย เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ
ค่ะ
ก็เลย หยุดพักไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มาเริ่มให้บริการ อีกครั้งหนึ่งในหลังโควิดนะครับประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ที่ผ่านมาครับ
อืม การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอบรับตอบตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็
ค่ะ
มันก็ช่วยลดความแออัดนะครับในช่วงกลางวันนะครับที่ต้อง
ค่ะ
รอ
อืม
เพื่อเพื่อตรวจกับคุณหมอเฉพาะทางเนี่ยทำให้เพิ่มความยืดหยุ่นนะครับให้กับผู้มารับบริการทำให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ คลินิกนี้ค่ะคุณหมอแบร์คะตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
คลินิกนะครับคลินิกคลินิก
ค่ะ
เอส เอ็ม ซี นะครับอยู่ตรงบริเวณ
ค่ะ
ห้องตรวจพรีเมียมนะครับห้องตรวจพรีเมียมอยู่ตรงข้ามกับตึกสัญลักษณ์นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราเดินมาเนี่ย เอาง่ายๆนะครับแลนด์มาร์คเราไปดูตรงเซเว่นนะครับเดินเลยผ่านเซเว่นมานิดนึงนะครับด้านซ้ายมือจะมีคลินิก
อืม
พรีเมียมอยู่นะครับเราก็จะเปิดให้บริการตรงนั้นนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกโดยการที่เราทำเป็น
ค่ะ
ลักษณะของระนาบเดียวกันนะครับก็คือ
อืม
เปิดสิทธิ์นะครับลงทะเบียนนะครับตรวจแล้วก็รับยาที่ชั้นหนึ่งได้เลยนะครับไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงนะครับครับ
ค่ะ ก็คือจุดสังเกตก็คือให้สังเกตเซเว่นก่อน
เซเว่น
<laughs> นะคะ เดินเลยเซเว่นไปนะคะก็จะเป็นคลินิกของเรานะคะคลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เปิดให้บริการวันไหนบ้างคะ
ครับสำหรับอ ของอายุรกรรมนะครับอายุรกรรมเนี่ยก็จะเปิดให้บริการนะครับทุกวัน
ค่ะ
อังคารและก็วันพุธนะครับ ส่วนของศัลยกรรมนะครับเปิดให้บริการวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีนะครับ ในส่วนของทันตกรรมนะครับ
ค่ะ
เปิดให้บริการทุกวันนะครับ แล้วก็วันหยุดนะครับ จะเปิดให้บริการในช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับ
ของทันตกรรมใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นของแผนกอายุรกรรมกับศัลยกรรมในช่วงวันหยุดนี้
ใช่ครับแล้วก็ ในช่วงวันหยุดเราเราไม่ได้เปิดให้บริการนะครับเราเปิดให้บริการเฉพาะในนอกเวลาราชการที่เป็นวันปกตินะครับ
อ่าค่ะ ค่ะเริ่มให้บริการตั้งแต่กี่โมงคะคุณหมอ
ก็เริ่มให้บริการตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ค่ะก็คิดว่าคลินิกของเรานะคะหาไม่ยาก
ครับ
นะคะเพราะว่าเหมือนที่คุณหมอบอกค่ะอยู่ในระนาบเดียวกันคือชั้นหนึ่งหมดเลย
ใช่ครับ
นะคะเปิดประตูเข้ามาเดินตรงมาเลย
ครับ
นะคะก็หาไม่ยากนะคะถ้าประชาชนสนใจหรือว่าผู้ผู้รับบริการสนใจอยากจะมารับบริการค่ะ มีขั้นตอนยังไงบ้างคะคุณหมอคะที่จะเข้าไปรับบริการคลินิกเฉพาะทางนอกเวลา
ครับสะดวกมากครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ผู้รับบริการสามารถ walk in เข้ามาเลยนะครับแล้วก็
อืม
ในช่วงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับติดต่อที่ห้องเวชระเบียนนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราจะมาตรวจ
ค่ะ
ที่คลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะครับก็เจ้าหน้าที่จะดำเนินการลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ให้นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ทุกขั้นตอนนะครับพอเราตรวจเสร็จนะครับเราไปรับยาที่ชั้นหนึ่งนะครับรับยาเสร็จก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ห้องจ่ายยาห้องการเงินอยู่ชั้นหนึ่งหมดเลย
อ๋อยกเว้นนะครับยกเว้นทันตกรรมนะครับทันตกรรมที่ต้องขึ้นไปติดต่อทันตกรรมที่
ค่ะ อ๋อ ชั้นหกใช่ไหมคะอืม
ชั้นหกนะครับ ตึกอาคารวชิรประชาเวชนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อที่เคาน์เตอร์ของของ ทันตกรรมนะครับ
ค่ะนะคะก็ ง่ายๆผู้ป่วยสามารถ walk in มาได้เลยถ้าเป็นกรณีนัดล่วงหน้าสามารถทำได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับก็สามารถสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเราจะนัดหมายล่วงหน้าได้นะครับที่เราโทรมาที่เบอร์โรงพยาบาลนะครับศูนย์
อ่า ค่ะ
เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ต่อไปที่สี่ศูนย์ศูนย์หกนะครับจะจะมีเจ้าหน้าที่รับสายนะครับแต่ขอเป็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเกรงว่าถ้าก่อนหน้านั้นจะไม่มีคนรับสายนะครับ
อ๋อ ก็คือช่วง ค่ะก็ต้องเป็นช่วงที่คลินิกเฉพาะทางนอกเวลา เปิดให้บริการนะคะ
เปิด ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะโทรมาสอบถามได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ของโรงพยาบาลปัตตานีนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ใส่รายละเอียดลงไปว่า ในแต่ละวันนะคะ มีคุณหมอท่านไหนออกตรวจบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะคะ ที่เหมาะกับคนยุคใหม่ค่ะคุณหมอคะ
ครับ
เพราะบางคนเนี่ย ไม่มีเวลาเลยช่วงช่วงกลางวันค่ะปลีกตัวมาไม่ได้เลยค่ะก็คลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการก็ถือเป็นทางเลือกสำหรับคนยุคใหม่
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
คนยุคทำงานนะคะ อยากให้คุณหมอนะคะได้ฝาก คำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
ครับ ก็สำหรับทุกท่านนะครับที่ต้องการพบแพทย์เฉพาะทางนะครับแต่ว่าไม่มีความสะดวกในช่วงเวลาราชการนะครับก็แนะนำนะครับให้มาใช้บริการที่คลินิกเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะครับหรือคลินิก
ค่ะ
เอส เอ็ม ซี นะครับของโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ เราก็มุ่งมั่นนะครับที่จะให้บริการด้วยมาตรฐานเดียวกันนะครับกับช่วงเวลาปกตินะแต่ว่าเราเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานกลางวันหรือว่ามีภารกิจในช่วงเช้านะครับ ก็สามารถมารับบริการหลังเลิกงานได้นะครับก็ก่อนรับบริการนะครับแนะนำให้นำบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งนะครับแล้วก็หากมีผลตรวจเดิมหรือว่ายาที่
ค่ะ
ทานอยู่นะครับควรนำมาด้วยนะครับเพื่อจะให้แพทย์เนี่ยสามารถดูแลต่อเนื่องได้นะครับสุดท้ายนี้ก็คืออยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับและหากมีอาการผิดปกติไม่ควรรอจนถึงวันหยุดหรือว่าเลื่อนการพบแพทย์ออกไปนะครับ ก็คลินิกเฉพาะทางณเวลาราชการของโรงพยาบาลปัตตานี พร้อมให้บริการโดยทีมแพทย์เฉพาะทางนะครับที่ดูแลด้วยความใส่ใจเพื่อให้ทุกท่านได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องครบวงจรและสะดวกที่สุดนะครับเป็นทางเลือกใหม่ที่ลดเวลารอคอยนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ นายแพทย์อับดุลรอยะฮะยีสแลแมนะคะ รองผู้อำนวยการภารกิจด้านพัฒนาระบบบริการ และสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ท่านได้เอาข้อมูลดีๆ การบริการดีๆของโรงพยาบาลนะคะ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ สุขภาพดีไม่ต้องรอเวลานะคะ หมอแมวนะคะตอนนี้โรงพยาบาลของเราก็มีบริการที่ยืดหยุ่นแล้วก็เข้าถึงง่ายนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
ที่สำคัญเลยก็คือเป็นทางเลือกใหม่ แล้วก็ลดเวลารอคอยให้กับผู้มารับบริการค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้บริการสุขภาพอย่างเหมาะสมกับเวลาชีวิตของเรานะคะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเรื่องราวสุขภาพดีๆที่ทางรายการได้นำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ